ໂດຍສະບາຍດີສະບາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາສວນມັນເນາະມາກົ້ນມັນກະຊິ ມາກົ້ນມັນ มันบ่หมายกำลังสิเก็บกู้ผลมัน <laughs> และน้องเคย <laughs> กำลังกวน กำลังกวน
เป็นไผ
ยังว่างกะ มาทางพี่เด้อมาก้นมันซอยเพิ่น
เออตักมาต้นมัน
ก้นมันควัดมันซอย เก็บมันซอยเพิ่นก็ได้ตอนนี้ฮะ
เออผู้ยังนะ
เพิ่นยังว่างได้เดี๋ยวนี้
ก็จะมานะเดี๋ยวนี้
หืม หืมเพิ่นว่าสิเลี้ยงเมาหนึ่งเหล้าขาวปักหนึ่งเพิ่นว่าโอ้ย เป็นจังไดน้อบ่าวขุดมันก้นมันมื้อนี้กะ
โอ้เมื่อยแล้วมันเมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่
เมื่อย
โทรรถก็เป็นน่ะได้เดี๋ยวนี้หาโทรสองเทื่อสามเทื่อเลย
เมื่อยปะ ตัวบงรถก็ได้
ข้อยก็บ่ไหวเลยได้โทรเบิ่งดูโทรอีกเบิ่งดูจักเทื่อสองเทื่อสิได้มาอยู่บ่มื้อนี้
ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้สิได้มาอยู่บ่รถนี่เนาะ
อืม
อยู่ไสเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะ
ขุด
โอ้ขุดมันนี่เมื่อยแล้วได้เดี๋ยวไหน
ขุดท่าบ่ไหวได้นี่ ขุดท่าเมื่อยท่าแล้วนี่บ่ไหวแล้วได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
เออเมื่อยท่าอะไรได้บ่อยู่ไสรถฮะเอาเบิ่งกล้องมามาได้เฮ็ดผมมาแล้วเมื่อยได้นี่
มันโดดเลยได้บ้างเอ้ย
เออมันโดนแล้วได้ไหน
โทรดูสีส้มหรือสีแดงหรือสีท่าลัดเดี๋ยวนี้ค่ะ
สีส้มนั่นสีสีอื่นบ่เอาได้เอาสีส้มเด้อเอาไปไว้
<laughs>
โอ้
สีส้มสีส้มเน้นสีส้ม
เอาแต่สีส้มสีอื่นบ่เอาเด้อ
เน้นสีส้ม
เอ อมาเด้อ
หาจักสมองจังสิฮอดเดี๋ยวนี้อย่าตัวกันได้
โอ้ยตัวเดี๋ยวเถอะเออพอแล้วบ่ได้แล้วบ่
อืม
ทางเจ้าได้แล้วบ่
ยังนะเฮ้ยคำบ่มาจักเทื่อสิเบิ่งสีส้มคันใหญ่คันน้อยเดี๋ยวคันน้อยก็บ่เอาได้เอาแต่คันใหญ่ได้มา
เอาคันใหญ่ปะ
มือมาก้นนี่ เพราะว่ามันค่อยมันหัวใหญ่แล้วก็แก้นอีกได้
เออเออเออนั่นแหละเขาจะได้รถใหญ่เดี๋ยวรถน้อยเขาบ่เอามีรถน้อยเพิ่นบ่เอาเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ เออ เอาจังได้ก็มาไวๆได้
เออเพิ่นจะได้สีส้มมาแล้ว
เออ บอกเพิ่นมาไวๆได้เมื่อยได้แบบนี้สองสามมื้อแล้วก้นท่านี่
คันสีส้มนั่นแหละ
โอ้ยตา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 ย
เออ
ตัวแล้ว
เอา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  มามามามืออื่นเนาะ
เออ
เออเออเออ
โอเคมื้ออื่นอีหลีได้
โอเคโอเคโอ้ยถ้ารถเนาะ
อืม
พอฮอดเลยมาป้าเอ้ยรถไอ้รถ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 
เอาขุดต่อขุดท่าได้อ่ะป้าไปก่อนเด้อบัดนี้ฮะเด้อ
ฟ้า
เอาเป็นจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปอีกเด้อเป็นจังใดกะถ้าฮับฮับชมคลิปต่อไปว่ารถไถส้มสิมาอยู่บ่เนาะเออสิมาให้บ่าวเพิ่นอยู่บ่เขาว่าสิมากับเป็นจังใดกับมาสีอื่นก็บ่เอาได้อเพิ่นว่าเอาเอาแต่สี
ถ้าแต่สีส้มรถสีส้มได้ไหมฮะ เอาแต่สีส้มมานะรถนะ
อ๋อสีส้ม
สีแดงกระบัวเอาสีส้ม
อ้าวเป็นจังใดกับมื้อนี้ขอจบส่ำนี้เนาะคลิปนี้อ้าวเป็นจังใดกับบ๊ายบายสบายดี